กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านประธานที่เคารพครับ ในมาตรา 25 นี้กระทรวงสาธารณสุข ผมปรับลด 7% ในภาพรวม ผมจำเป็นต้องตัด ต้องปรับลด เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุข ถูกทำลายศักดิ์ศรี ถูกยึดอำนาจไปบริหารโดยศบค กลุ่มคนที่ขาดความเชี่ยวชาญ ยังไงคุณก็ไม่เชี่ยวชาญเท่ากระทรวงสาธารณสุข บริหารโดยกลุ่ม คนที่ หาผลประโยชน์บนซากศพและความตาย ของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อปี 63 กู้เงินบอกว่ามาแก้ปัญหาโควิด หลักล้านล้านนะครับ เงินเป็นล้านล้าน พี่น้องคนไทย 67 ล้านคน วันนี้ฉีดได้ 25 ล้านคน เงินหายไปไหน ประชาชนถามว่าเงินมันหายไปไหน ปี 64 ก็ตั้งงบเอามาใช้อีก เงินมันหายไปไหน ท่านประธานที่เคารพครับ ฉีดได้แค่1 ใน 3ครับ ผมถามว่า เงินที่จะเอามาซื้อวัคซีนมันอยู่ที่ไหน และทำไมฉีดได้แค่ 25 ล้านคน วันนั้นตอบกระทู้ แล้วก็ตอบหลายๆครั้ง เดี๋ยวสิ้นปีนี้จบหมด ฉีดวันละ100,000 คนณวันนี้ฉีดที่ไหนครับ วันที่ 21 นี้ มีการฉีดวัคซีนกี่โดสที่ไหนอย่างไรไม่มีครับ มีการชี้แจงไหมครับมีแต่การชี้แจงแต่ความตาย ศบคชี้แจงแต่ความตายคุณชี้แจงว่าวันนี้ฉีดวัคซีนที่เชียงรายกี่โดส สุราษฎร์ธานีกี่โดส กาญจนบุรีกี่โดส ให้เขามั่นใจให้เขามีกำลังใจบ้าง รายงานแต่ความตาย ท่านประธานที่เคารพครับ กระทรวงสาธารณสุขคือกลุ่มคนที่ มีองค์ความรู้สูงมีวุฒิภาวะสูง เรียกว่ากระทรวงที่มีคนที่มีอัจฉริยะ ทางปัญญามากมาย พวกท่านกระทรวงสาธารณสุขท่านยอมเหรอครับ ยอมให้นักการเมืองเร็วๆหาผลประโยชน์ร่วมกับข้าราชการ นอกราชการมาทำลายองค์กรของท่านได้อย่างไร ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ท่านไม่พูดอะไรเลยท่านไม่มีปากไม่มีเสียง ปิดปากปิดหูปิดตา ดูได้จากอะไรครับ การตั้งงบประมาณปี65กระทรวงสาธารณสุข ระบุไว้ตรงไหนว่าแก้ปัญหาโควิด งบตรงไหนครับ เงินซื้อวัคซีนอยู่ที่ไหน กรรมาธิการเสียงข้างมาก ตอบผมว่า ปีนี้ เงินโควิดแก้ปัญหาโควิดที่นิวไฮทุกวันนี้อยู่ที่ไหนเท่าไหร่ วัคซีนเนี่ยจะจบเมื่อไหร่67 ล้านคนจะได้รับวัคซีนทุกคนเมื่อไหร่ ท่านตอบผมนะครับ เราตัดไขมันจากงบ 3.1 ล้านล้าน ตัดเอามา 16,000 ล้าน ให้ชัดๆว่านี่คือเอาไปใช้โควิดในงบกลาง เอาใช้ให้ได้นะครับท่านรัฐมนตรี 16,000 ล้านที่เราตัดมานี้เอาไปซื้อวัคซีนซะ ทั้งหมดนี้เอามาจะให้พี่น้อง68 ล้านคน67 ล้านคนซะ งบกลางมันเอาไปใช้ได้แต่เอาไปไว้ที่งบอื่นมันใช้ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ วัคซีนที่รับการบริจาคจากสหรัฐอเมริกา 1.5 ล้านโดสอยู่ที่ไหน ไฟเซอร์ครับ ประชาชนตามหาไฟเซอร์ คนด่านหน้า คนด่านหน้าเขาต้องการฉีดใครคือคนด่านหน้าครับ แพทย์พยาบาล หน่วยกู้ชีพสัปเหร่อ นี่คือด่านหน้าสสเป็นด่านหน้าไหมครับ สมาชิกสภาผู้แทนเป็นด่านหน้าไหมครับ ถึงจะเป็นด่านหน้าต้องเสียสละให้กับ บุคคลอื่น อย่าให้ผมได้ข่าวนะว่าพรุ่งนี้สสน่ะจะมีการปักเข็มที่แขนนะครับสสบางส่วนจะไปปักเข็มที่แขน อย่าให้ผมรู้นะครับ ต้องเสียสละให้พี่น้องประชาชน ที่เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกตั้ง40 กว่าล้านคน ผมขอฝากคุณหมอทั้งหลายว่าท่านต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อประชาชน ในแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางไหนที่ท่านคิดว่ามันถูกต้องท่านลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อชีวิตของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ในสถานการณ์อันนี้ ควรจะเอานายกรัฐมนตรีคนนี้ออกไป และเอาคนที่เป็นหมอเนี่ยมาเป็นนายกแทนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ